อันนี้จะเป็นซอย 6 นะคะ ถนนจันทน์ซอย 6 เข้ามาในซอยประมาณ 50 เมตร ก็จะถึง ตึกหอพักค่ะ ตึกหอพักจะเป็นอย่างนี้เลย จุดสังเกตก็คือจะมี ประตูรั้ว เหล็กสีเหลืองนะคะ 2 ห้องติดกัน จะอยู่ขวามือของซอยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในหอพักกันนะคะ ตอนเข้าอะค่ะ เนื่องจากว่าอันนี้เป็นหอหญิงเนาะ ก็จะห้ามผู้ชายขึ้นนะคะ แล้วก็เราจะมีกุญแจหน้าหอให้ เวลาเข้าก็ต้องใช้กุญแจ แต่ว่าเวลาตอนออกอะค่ะ ไม่ต้องใช้ ก็คือบิดแบบนี้ได้เลย อันนี้จะเป็นบันไดส่วนกลางค่ะ ขึ้นไปตรงหอ ตอนนี้เดือนมกรา วันนี้วันที่ 24 มกรา 2565 ห้องว่างที่เป็นห้องแอร์นะคะ จะมี ห้องชั้น 2 ก็จะเป็นห้อง 128 ค่ะ อันนี้จะเป็นห้อง 128 นะคะ จะมีหน้าต่าง 2 ด้าน เป็นห้องแอร์ ก็จะมี ตู้มีเตียงให้ครบเลยค่ะ มีห้องน้ำในตัว ด้านหลังจะติดสวนนะคะ ก็คือจะ อากาศดีมากๆ ลมโฟลว์ มีพัดลมเพดานนะคะ เราลองเปิดพัดลมกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนอีกอันนี้เป็นส่วนกลางของ ชั้น 2 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูระเบียงของชั้น 2 กันนะ ตรงระเบียงเดี๋ยวขออนุญาตถ่าย เร็วๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าจะมีเสื้อผ้าของลูกหอท่านอื่น อันนี้ตรงระเบียงนี้จะสามารถตากผ้า ตากเสื้อผ้าได้ปกติเลยค่ะ ทุกชั้นจะมีระเบียงให้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราไปดูห้องแอร์ชั้น 5 กัน ชั้น 5 ระเบียงจะ กว้างกว่าค่ะ ครึ่งหนึ่งจะเป็นดาดฟ้า เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดต้องการจะตากผ้าชิ้นใหญ่ๆ เช่นพวกผ้าปูอะไรเงี้ยค่ะ สามารถตากได้เลย ชั้น 5 ห้องแอร์จะเหลือ แค่ห้องนี้ค่ะ จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน แล้วก็มีตู้มีเตียงให้ด้วยค่ะ ลืมบอก ตรงนี้จะเป็นโซนซักล้างนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นราวตากผ้าไว้ตาก พวกของใช้ส่วนตัวเล็กๆน้อยๆค่ะ อาจจะอยู่ด้านนี้ <laughs> เมื่อกี้เสียงที่เราได้ยินเป็นเสียงของพี่เปิ้ลนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
ใช่ไหม เอาถ่ายแม่บ้านด้วยเหรอ
<laughs> พี่เปิ้ล <laughs> พี่เปิ้ลเป็นแม่บ้านสุดน่ารักของเรา อันนี้จะเป็นตรงดาดฟ้าที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆ ตอนเช้าๆหรือตอนเย็นๆนี่มานั่งชมวิวได้เลยค่ะ สามารถ อันนี้จะเป็นราวหนูชี้ให้ดูกัน นี่จะเป็นราวตากผ้าค่ะ ตรงนู้นก็มีอีก2อัน บรรยากาศดีมากค่ะ บ๊ายบาย พี่เปิ้ลบ๊ายบาย <laughs>